ตอนนี้เราก็อยู่ร้านขายของชำนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาส่องเหรียญ10 บาทนะครับ นี่ครับเปิดลิ้นชักออกมานะครับ เหรียญ10 บาทนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมาส่องดูนะครับ วันนี้จะมีเหรียญแบบไหนอย่างไรนะครับ เทเหรียญออกมาเลยนะครับ นี่ครับออกมาแล้วนะครับ ครับเป็นเหรียญ10 บาทนะครับ เป็นเหรียญที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับวันนี้จะมาส่องนะครับ เริ่มจากเหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2551นะครับ เป็นพระเศียรสลับนะครับปกตินะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญ10 บาท เป็นเหรียญรัชกาลที่10นะครับพ.ศ. 2561นะครับพระเศียรสลับนะครับปกตินะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2532นะครับ พระเศียรสลับนะครับปกตินะครับ ด้านหัวกับด้านก้อยนะครับสลับกันนะครับ ก็ปกตินะครับ อันนี้เป็นเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2558นะครับพระเศียรสลับนะครับปกตินะครับ เหรียญต่อมานะครับ นี่ครับตรงกลางเหรียญนะครับมีตราสัญลักษณ์นะครับ เป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกนะครับ ด้านบนขอบเหรียญอักษรข้อความ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 5 ธันวาคม 2542 ประเทศไทยนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกนะครับพลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับ นี่ครับสังเกตนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับพระบรมรูปรัชกาลที่9นะครับตั้งขึ้นนะครับ พลิกเหรียญมานะครับตาสัญลักษณ์ครับ ตั้งขึ้นทางเดียวกันแบบนี้นะครับ เป็นพระเศียรตรงนะครับ ก็ปกตินะครับเหรียญ10 บาทที่ระลึกนะครับ ก็จะผลิตออกมาเป็น พระเศียรตรงนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ พระบรมรูปรัชกาลที่9นะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญต่อมานะครับเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2551นะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับนะครับ ด้านหัวกับด้านก้อยสลับกันนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับพระบรมรูปรัชกาลที่9นะครับ พลิกเหรียญนะครับ พลิกจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้นะครับการพลิกเหรียญนะครับพลิกในแนวนอนนะครับสังเกตนะครับพลิกจากขวามาซ้ายนะครับ พลิกจากซ้ายมาขวานะครับเป็นพระเศียรสลับนะครับปกตินะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับรับซื้อเหรียญละ400 บาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับพ.ศ. 2542นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับพระปรางวัดอรุณนะครับ ด้านล่างเหรียญนะครับตัวเลข10ไทยตัวเลข10อาราบิกนะครับ ด้านซ้ายขอบเหรียญนะครับอักษรข้อความประเทศไทยนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2542นะครับ เหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิต 1,030,000 เหรียญนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับ เป็นพระเศียรสลับนะครับปกตินะครับ เป็นเหรียญที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ จำนวนการผลิต 1,030,000 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ในกลุ่มซื้อขายเหรียญกระสาบนะครับเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2542นะครับเหรียญผ่านการใช้นะครับก็จะซื้อขายกันอยู่ที่เหรียญละ20 บาทนะครับ ราคาของเหรียญนะครับมีขึ้นมีลงนะครับขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันนะครับ ในสมัยก่อนนะครับเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2542นะครับก็จะซื้อขายกันอยู่ที่เหรียญละ25 บาทถึง30 บาทนะครับ ปัจจุบันนะครับเหรียญกระสาบมีราคาตกนะครับ ในกลุ่มซื้อขายเหรียญกระสาบนะครับก็จะซื้อขายกันอยู่ที่เหรียญละ20 ถึง 25 บาทนะครับโดยประมาณนะครับ เหรียญ10 บาทพ.ศ. 2542นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ จำนวนการผลิตนะครับก็เยอะนะครับ 1,030,000 เหรียญนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับ เหรียญที่จำนวนการผลิตน้อยนะครับก็จะอยู่ที่หลักหมื่นนะครับ ส่วนเหรียญที่มีราคาแพงนะครับก็จะเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตน้อยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเหรียญ10 พ.ศ. 2533นะครับจำนวนการผลิต100 เหรียญนะครับ ราคาประมาณ1 ล้านบาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2531นะครับ เหรียญ10 บาทพ.ศ. 2531นะครับจำนวนการผลิตน้อยนะครับ ราคาซื้อขายนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับอยู่ที่เหรียญละ 1,500 ถึง 3,000 บาทนะครับเป็นราคาประเมินนะครับ ราคาเหรียญกระสาบมีขึ้นมีลงนะครับขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันนะครับ เหรียญผลิตน้อยลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2541นะครับ จำนวนการผลิตนะครับ 980,000 เหรียญนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ ไม่ผ่านการใช้นะครับก็จะซื้อขายกันอยู่ที่เหรียญละ 1,000 ถึง 1,500 บาทนะครับราคาของเหรียญกระสาบนะครับมีขึ้นมีลงนะครับเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2541นะครับถ้าเป็นเหรียญ ผ่านการใช้นะครับราคาเหรียญละ 70 ถึง 100 บาทนะครับ ราคาเหรียญกระสาบนะครับมีขึ้นมีลงนะครับขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันนะครับส่วนเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2542นะครับ จำนวนการผลิตเยอะนะครับ 1,030,000 เหรียญนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ แต่ก็มีบางกลุ่มบางคนนะครับนิยมสะสมนะครับเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2542นะครับ ดังที่กล่าวไปแล้วนะครับในกลุ่มซื้อขายนะครับก็จะมีการซื้อขายกันอยู่ที่เหรียญละ 20 ถึง 25 บาทนะครับเป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ ส่วนเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับราคา หลักร้อยบาทขึ้นไปนะครับ วันนี้นะครับก็มานำเสนอรายละเอียดข้อมูลของเหรียญให้ได้รับชมกันนะครับ เหรียญนี้นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับเป็นเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2542นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับ เป็น พระเศียรสดับนะครับปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 นะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกลมแบนนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับมีฟันเฟืองสลับเรียบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ